กดติดตามให้ด้วยนะครับอิเมโคปนานยอดสมันโตติงสะนิสกิยาปาจิตยาธรรมาอุดเดสังอากาชันเตนิภัยตาจีบระสมิงผิคนาอุปตจสมิงกะทยเนดสหประมังอาติเรกจีบรังทาเรตบังตังอติกามยโตนิสกิยังปาจิตยัง นิทไหตาจิวราสมิงเพคุณาอุปหตัสมิงกัทไหเนเอกระตัมปีเจเพขุติจิวเรนาวิปวะเสยันหงยอตราเพคุสมาติยานิสกิยังปาจิติยังนิทไหตตาจิวราสมิงเพคุณาอุปหตัสมิงกัทไหเนเิคุโนปเนวะอากาลจิวรังอุปัจยาอากังขมาเนนเพคุณาปตังเกเฮตะบัง ปัตตังเกเฮตตวานคิปาไม่ว่ากาเรตบังโนจัตาปาริปุริมาสะประมันเตนะภิกขุนาตังจีวรังนิคิปิตบังอุณสซาปาริปุริยาสติยาปจ่าสายะตโตเจอุตริงนิคิเปยาสติยาปิปจ่าสายะนิสกิยังปาจิตียัง โยปนภิกขุอ no ัญญาติกายภิกุณิยาปุราโนจีบรังทวาปิวัติจาปิวาอาโกตวาปิวานิสกิยังปาติติยังโยปนภิกขุอัญญาติกายภิกุณิยาหัตโตจีบรังปฏิการเนียอัญญโตระปาดิวัตวะกานิสกิยังปาติติยังโยปนภิกขุอัญญะตะคังเกหะปติงวะเกหะปตานิงวะจีบรังวิญญะเปียอัญญโตระสมัยานิส กิยังปาติติยังตทายังสมยโอะอจินนะจีวโรวาโหติภิกขุนัตถะอจีวโรวาอยังตทาสมยโอะตัญเจอัญญาตะโกหะปะติวะกะหปะตาณีวามะหูหิจีระหิอัพภิหัตถุมปะวารยะสันตุรุตระปะระมันเตนะภิกขุนาตะโตจีวรางสาดิตะบังตะโตเจอุตตริงสานดิยะยะนิติกิยังปาติติยัง พิกุลงเพนีบาอุดิสาอมังยาตกัรสักกะปติตวะกะปตานิยาวาจิบราเจตาปนังอุปคตวังโหติอิมินาจิบราเจตาปเนนาจิบรังเจตาเปตวะอิทัณนามังพิกุลงจิเบนะอัชาเดสะมีติ ตัททะเจโซภิกขุปุเบอปวาริโตอุปสังกมิตวาจิเรวิกาปังอาปัจจิยาสะถวะตมังอายะสมาอิมินาจิวราเจตาปเนนะเอวรูปังวาเอวรูปังวาจิวราเจตาเปตวะอชชาเดหิติกริยาโนกามยตังอุปาดายะนิสกิยังปาจิตยัง พิกุลงปพเนบาอุติสาอุปินนางอันงวตกานางกห apatin งวะกห apatani ังวาปเจกจิวราเจตาปนาอุปภัตตาหุนตตอิเมหิมยังปเจกจิวราเจตาเพเนหิปเจกจิวรานิเจตาเปตตวาอิทันนามังพิกุงจิวรเรหิอาชาเดสามาติ ัตตราเจโซภิกขุปุเบอปวาริโตอุปสังกมิตวาจิเรวิกาปังอาปัจียาสาทวะตังอายสมันโตอิเมหิปัจเจกิวราเจตาปเนหิเอวรูปังวาเอวรูปังวาจิวราเจตาเปตตวาอัชาเดธาอุโภวตันตายเอกนาติกเรย์นอกกามยตังอุปาดายะนิสกิยังปาจิตยัง ผีขุงปัญวุเิสาราจาวาราจพกกวามบราหมะนวากหปติโกวันดุเตนะจิบราเจตาปังปีหนไายยะอิมินาจิบราเจตาปัญนะจิบรางเจตาเปตัวอิทันนังผีขุงจิเรนะอัชาเดหิต โซเจดูตตังผีขุงอุปสังคมิตวาเอวังวเดยาอีดังโคผันเตอายสมันตังอุดิตะจีราเจตาปนังอาผะตังปฏิกันหน้าตัวอายสมาจีราเจตาปนันเตเตนภีคุณาโซดูตวเอวามัสวัจณียโยนโคไมยังอาวุโซจีราเจตาปนังปฏิกันหน้ามาจีบราจโคมยังปฏิกันหน้ามากกาเลนะกะปยันเต โซเจดูโตตังผิคุ้งเอวังวเดยาอัตถิปนายสมาตโตโกจิเวยาวัจจกโรติจิวรัติเกณอผิเควผิคูนาเวยาวัจจกโรนิดิสิตาโบ,บอารามิโกวาอุปสโกวาเอโซโคอาวุโซผิคูนางเวยาวัจจกโรติ โซเจดูตัวตังเวิยวัจจกางสั้นงอเปตัวตังผิกุ้งอุปสังกมิตววเอวังวเดยายังโคผันเตอายยสมาเวิยวัจจกางนิดิสิสั้นงอโตโซมายาอุปสังกรมตูอาโยสมากาเลนะจีวเรนะตังอัชฉาเดสติติจีวราติเกนาผิดเควผิกุณาวิยวัจจกรอุปสรังกมิตววดุวิติกะตุงโจเดตะโบซาเรตะโบอัทโทเมอาบุโซจีวเรนาเต ด้วิติกะตุงจุระมโนสาระยะมโนตังจิบรังอภินิพาเดยะอิเจตังกุสลังโนเจอภินิพะเดยะจะตุกะตุงปัญจะะตุงฉะกะตุปะมังตุนหนอยโพเตนะอุติสัพวะตะบังจะตุกะตุงปัญจะขะตุงฉะกะตุปะมังตุนหนอยโพโตอุติตติหะมาโนตังจิบรังอภินิพาเดยะ อิเจตังกุสลังโนเจอภพินิพะเดียตโตเจอุตริงวายมะมาโนตังจิบรังอภพินิพะเดียนิสกิยังปาจิตติยังโนเจอภินิพะเดียยะตาตาจิราเจตาปังอาภาตัง ตถาสามังวากันตะบังดูโตวาปาเหตตโบยังโคตุเมอาญาสมันโตผิคุงอุดิสาจิบราเจตาปนังไปเห็นในธาหน้าตันตตาผีคโนกินจิอัทังอนุโพติยุนจันตาญาสัมมันโตสกังมาโบสกังวินาศีติอายังตถาสามีจิจิวราวะโกปัขวามโม Yo penabihku ko si miegang Sen tetangngka piak ni segi yang paji tiang Yo penabihku sudhakah lak kanang elak kalau manang Sen tetangngka piak ni นวัมปนาภิกขุนาสันทตังการะมานีนาดเวภากาสุทกาละกานังเอละกาลโอมนังอาดาตบาตตียงโอดาตานังจะทุทังโกจริยานังอนนาดาเจภิกขุเวภาเกสุทกาละกานังเอละกาลโอมนังตตียงโอดาตานังจะทุทังโกจริยานังนวังสันทตังการาปิยะนิตกิยังปาจิตติยัง นวํปนภิกขุนาสันทตังการาเปตวาชบาสานิธาเรตบังโอเรนเจชั่นนางวัสานังตังสันทตังวิสจเจตวาวาอวิสจเจตวาวาอันหงองนวังสันทตังการาปียอันหงอตระผกขุสมะติยานิกิยังปาติตียง นิสีเดนะสันธตามปนาผิุนาการยะมาเนนปุราณเนะสัญทัสสัสมันตาสุกุตาวิฎทีอาดาตบาลุบันเนาะกระนอยาอนาดาเจภิกขุปุราณเนะสันธตัสสัสมันตาสุกุตาวิฎทิงนวังนิสีเดนะสัญธังการาปียกนิสกิยังปาติติยัง ภิกขุโนปเนวะอัฏฐานมักะปัตยิปนตาเอละกษัลมนิอุปจิยงอากังขมานินาภิกขุนาปัตติเกเหตบานิปัตติเกเหตวาติโยชนะพระมังสัทธาหาเรตบานิอสันเตหารลเกตโตโตเจอุตริงหาเรยาอสันเตปิหารลเกนิตะยังปาจิตติยัง โยปนะภิกขุอัญญาติกายภิกุณิยาเอระกะโลมณีโทวาปิวาริจาปิวามิจัตวาปิวานิสกิยังปันติตยังโยปนะภิกขุจัตตโรปะระจตังอุกันนิยวาอุกันนาปิวาอุปนิกิตังวาสาดิเยยะนิสกิยังปันติตยัง โยปนะภิกขุนนปการกังรูปิยสังโวหารังสมาปัตติยะนิสสิกิยังปาจิตติยังโยปนะภิกขุนนปการกังกยวิกะยังสมาปัตติยะนิสสิกิยังปาจิตติยังโกสิยวะโกดุติโยทสหาปรมังอติเเลกะปะโตทาเรตะโบตังอติกามยโตนิสสิกิยังปาจิตติยัง โยปนภิคุอุนะปัญจบันถาเนนปะเตนะอันงองนะวังปะตังเจตาปยะนิสกิยังปาจิตติยังเตนะผิกขนาโสปโตภิคุปริสาญะนิสัจิตับโโยจะตัดสาภิคุปริสาญะปตาปริยันโตโสจะตัดสาภิขุโนปดาตโบอายันเตภิคุปโตยาวะเพดนายะถาเรตโบติอายังตถาสามิจิ ยานิโคปนาตานิกิลานังภิกขุนางปตังสายญนาิยานิเพสจานิเสยะที่ดังสปินวะนิตังเตลังมาถูกผ้าในตังตานิปตังเกเตวัสตาหะประมังสนนิธิการังปริภูนจิตตบานิตังอติกามยโตนิสกิยังปาจิตติยัง มาโซเซโซกิมมานันติผิกุณาวัศิการาตองิกาจิบรังปรเยสิตาบังอัฏฐะมาโซเซโซกิมมานันติกตวานิวาเสตบังโอเรนเจมาโซเซโซกิมมานันติวัสิกาสาตองิกาจิบรังปรเยเสยะโอเรนทห์มาโซเซโซกิมมานันติกตวานิวาเสยานิสกียงปาจิตียง โยปนภิกขุภิกขุสะสะมังจีบรางตตะวากุปิโตอนัตมโนอาชินเดเยวาอาชินดาเปียวนิสกิยงปาจิตียงโยปนภิกขุสะมังสุตังวิงญงาเปตวันตันตวายิหิจีบรางวายาเปียนิสกียงปาจิตียง ภิกขุงปนิวาอุดิสาอันงาตโกกหปติวะกหปตานิวาตันตวายหิจิบรังวายาปิยะตัตระเจโสภิกขุปุเบอปวาริโตตันตวายเยอุปสังกมิตวาจิเบรวิกาปังอาปัจยะอิดังโคอาบุโซจิบรังมังอุดิสาวียติอายตันจะกรโรธาวิทตันจันะสุวิตันจะสุปวายิตันจะสุวิเลขิตันจะสุวิตาชิตันตะกรโรธา อาเปวันนมะมายมปีอายะสมันตานังกินจิมาตังอนุปนัจเจยามาติเอวันจะโทภิกขุวัตตวังกินจิมาตังอนุปนัจเจยอันตมัทโซพินดาปาตัมตัมปินิสกิยังปานิติยังดัศหานาเกตังกติกเตมาติปุณโะมังภิกขุโนปเนวะอัจเจคจิบังอุปัจเจยอัจเจกังมันหงโยมานินาภิกขุนาปตะเกเหตะบัง ปติเกหิตวายวจีปราการธรรมยังนิคิปิตบังตโตเจอุตริงนิคิเปยะนิสกิยังปาจิติยัง อุปวัตสังโคปนากติกาปุณโะมังยานิโคปณาตานิอารันห์า์กานิเสนาสนานิสาสังกสมัตานิสปตยัยพยานิตถารูปสุภิคุเสนสเนสุวิหารันโตอากังขมานตินองจีวรางอันหงาะตรังจีวรังอันตราคาเรนิคิเปยาสิยาจตตาภิกขโนโกจีเดวะปัจโยเตนะจีวเรนังวิปปวาสายะชารตาประมันเตนะภิกขนาเตนะจีวเรนัวิปวาสิตบังตโตเจอุตริงวิปวะ เตยยอัญญภิกขุโตตมะติยานิสสกิยังปาจิตติยังโยปนัพพิกขุจานังสังขิกังลัพภังปริเณตังอัตโนปริณอมยนิสสกิยังปาจิตติยังปตวะกงโตตติโย อุดิทว่าโคอายสมันโตติงสานิสกิยาปาจิตยาธรรมาตธาญยสมันเตปุชามีกติธาปริสุทธาดุติยมปิปุชามีกติธาปริสุทธาตติยมปิปุชามีกติธาปริสุทธาปริสุทธเถธาญยสมันโตตัดสมาตุนน่อยเอวะเมตังทารยามิขอบพระคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามนะครับ